โย สวัสดีครับ พบกับรายการToNYonG Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิว mod Ender Chest นะครับ เป็นยังไงสำหรับคนที่เล่นในคอมก็น่าจะรู้ดีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็มันเป็น mod ที่ ของในกล่องมันเชื่อมกันนะ เนี่ยสมมติว่าอันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร แล้วเราก็เอาของวางไว้นี่ เดินออกไป ปุ๊บ ใส่ไว้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมาโผล่นะพอเราออกมันก็หายครับ เนี่ยก่อนนี้ก็มีอะเหมือนกัน เป็น mod นี้ก็เป็น mod ที่ดีใช้ได้นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเราจะใช้เราต้องวางเนี่ยครับ obsidian ข้างล่าง เราจะใช้ได้นะฮะ แล้วก็วางกล่องข้างบนอย่างนี้โอเค นะ เนี่ยเราเอา obsidian ข้างล่างนะครับ ก็ดีนะ ใครชอบเดี๋ยวก็ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับข้างล่าง เดี๋ยวจะมีการสอนลงด้วยนะ ต่อไปไปเจอการสอนลงเลยนะครับ ครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็จะได้ไฟล์นี้มา นี่ครับ ทำการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็จะได้ ไฟล์นี้มาครับ นี่ครับ พอเข้าไปนะ ก็เลือกเนี่ยเรื่องสุดท้าย เข้าไปเลย นะอันนี้ก็สมมติว่ามันยังไม่มีนะครับ ก็ หาไฟล์ที่เราแตกเอาไว้นะ ผมเอาไว้ในดาวน์โหลดเนี่ยครับ ไฟล์ปุ๊บ ก็ใช้ได้แล้วครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like Subscribe แล้วก็ Share ด้วยนะครับ บาย